ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาชมรายละเอียดเชิงลึกของ Honda Ridgeline ปี สองพันยี่สิบหก กระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda ที่ได้รับการอัปเดตครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์ที่ดุดันขึ้น สมรรถนะที่ปรับปรุงใหม่ และภายในห้องโดยสารที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น โดยยังคงความใช้งานง่าย และความสบายที่แฟนๆ Ridgeline ชื่นชอบไว้เช่นเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Ridgeline รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและบึกบึนกว่าเดิม Honda ได้ออกแบบกระจังหน้าใหม่ ให้มีขนาดใหญ่ และเป็นทรงเหลี่ยมมากขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายสวยงามยิ่งขึ้น และกันชนหน้าที่ปรับดีไซน์ใหม่ ช่วยให้รถดูกว้าง และทรงพลังขึ้นด้านข้างตัวรถมีเส้นสายเรียบหรูขึ้น พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่เพิ่มความเท่และสปอร์ตขึ้นอีกระดับไฮไลท์คือฝาท้ายกระบะอันชาญฉลาดที่ยังคงเปิดได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนช่วยให้ขนของสะดวกขึ้น มาก Honda ยังปรับปรุงวัสดุของพื้นกระบะให้แข็งแรงขึ้น พร้อมจุดยึดสัมภาระเพิ่มเติมเหมาะทั้งงานบรรทุก และการใช้งานในชีวิตประจำวัน ใต้ฝากระโปรง Ridgeline ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้า และแรงบิด สองร้อยหกสิบสอง ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะของ Honda ได้รับการปรับจูนใหม่ เพื่อให้ควบคุมได้มั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะบนเส้นทางออฟโรดบนถนนไฮเวย์รถ ให้ความรู้สึกนิ่งนุ่ม และขับสบายด้วยโครงสร้างแบบยูนิโบดี้ซึ่งแตกต่างจากกระบะทั่วไปที่ใช้เฟรมแยกสามารถลากจูงได้สูงสุดถึง ห้าพัน ปอนด์เหมาะสำหรับลากเรือหรือพ่วงขนาดเล็ก อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และ ยี่สิบหก ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวงถือว่าประหยัดในกลุ่มรถกระบะขนาดกลาง ภายในห้องโดยสาร Ridgeline สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกหรูหรา และกว้างขวางยิ่งขึ้น ใช้วัสดุนุ่มพิเศษ ในการตกแต่ง พร้อมคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลคมชัดระบบกันเสียงรบกวน ได้รับการปรับปรุงให้เงียบขึ้นภายในยังมีพื้นที่จัดเก็บของมากมาย เบาะคู่หน้ามีระบบอุ่น และระบายอากาศ พร้อมหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เพิ่มความโปร่งโล่งยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัย ก็ครบครัน ด้วยเทคโนโลยี Honda Sensing ล่าสุด ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนมุมอับสายตา สำหรับราคา Honda Ridgeline สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาท ราว สี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ และรุ่นท็อปอย่าง Trailsport และ Black Edition จะอยู่ที่ราว หนึ่งจุดเจ็ดแปด ล้านบาท ประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ โดยรวมแล้ว Ridgeline รุ่นใหม่นี้ผสมผสานความสะดวกสบายเทคโนโลยี และความอเนกประสงค์ได้อย่างลงตัวเหมาะ ทั้งสำหรับสายลุยและผู้ใช้ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณที่รับชม Ms Auto Review อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ จากเรานะครับ